อีแกทองคำ กูอยากจะฆ่ามึงจริงๆ
พี่แรมครับเดี๋ยวครับใจเย็นก่อนครับพี่แรม ใจเย็นก่อนครับ
ไม่ต้องมาห้ามพี่เลย พี่โมโห จนอกพี่จะแตกตายอยู่แล้ว
งั้นพี่แรมก็เขวี้ยงกระถางให้แตกหมดสวนเลยครับ คนเขาจะได้มาเห็น และรู้ว่าพี่แรมอยากจะฆ่าแม่ทองคำ ผมรักพี่แรม ผมถึงห้ามไม่อยากให้พี่แรมวู่วาม
เบิ้ม แต่พี่รอให้อีแก่ทองคำมันค่อยๆตายไปไม่ไหวแล้วนะเบิ้มพี่จะต้องหาทางให้อีแก่ทองคำมันตายไปไวๆตายไปพรุ่งนี้เลยได้ก็ยิ่งดีเบิ้มต้องช่วยพี่นะ
ได้ครับ พี่แรมอยากจะให้ผมช่วยอะไร พี่แรมบอกมาได้เลยครับ
ดีมากเบิ้ม พี่รักเบิ้มที่สุด คืนนี้ ความแค้นระหว่างพี่กับอีแก่ทองคำจะต้องจบ มึงวอนตายเองนะอีแก่ทองคำ ถ้ามึงรักลูกสาวของกูสักนิด กูก็จะไม่เกลียดมึงมากขนาดนี้ ในเมื่อมึงไม่ยอมเปิดใจให้กับลูกสาวกู กูก็ต้องจัดการให้มึงตายไปไวๆ สมบัติทั้งหมดของมึง จะได้ตกเป็นของเดือนงามลูกสาวกู
ทำไมวันนี้ป้าเพนถึงได้มาช่วยงานที่สาขาอำเภอบ้านไผ่ล่ะครับ
เอ้า แกก็ลองถามคุณแรมจันทร์ดูสิจ้า
ก็อาทิตย์นี้ลุงสมกาลาไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด ฉันก็เลยให้ป้าเพนมาช่วยงานที่นี่ เดี๋ยวถ้าวันไหนที่ร้านส้มตำลำเสดิร์ดสาขา2ขาดคน ฉันก็ต้องให้ลุงสมกับนางกิ่งไปช่วย
ป้าเพนฉันถามอะไรหน่อยสิจ๊ะ
ถามอะไรเหรอถ้าตอบได้ฉันจะตอบถามอะไร
คืออย่างนี้จ้ะพ่อฉันอะเล่าให้ฟังว่าร้านส้มตำลำเสดิร์ดสาขา2ที่ตลาดเพิงเมืองขอนน่ะขายไม่ค่อยจะดีเลยลูกค้าก็มีแค่ 2-3 โต๊ะเองอะเพราะว่าคนเนี่ยเขาแห่กันไปกินที่ร้านส้มตำสถานสวงมันเรื่องจริงหรือเปล่าจ๊ะป้าเพน
กิ่ง
เล่นบ้าเลยเนี่ย
ถ้ามึงไม่หยุดพูดมากนะกูจะเอาข้าวเหนียวนี่ยัดลงไปในปากมึงให้ตายเลย
แล้วกิ่งพูดอะไรผิดอ่ะ กิ่งก็แค่ถามป้าเพนเท่านั้นเอง นี่ป้าเพน กิ่งว่าอีกไม่นานหรอกนะร้านส้มตำลำเสด็จสาขา2เนี่ยเจ๊เล้งอ่ะได้เอาทัวร์มาลงแน่ได้ปิดร้านชัวร์
อีกิ่ง ทนไม่ไหวแล้วนะอีนี่ อย่างนี้ใช่ไหม
กิ่งเจ็บนะนี่เล่นบ้าอะไรเนี่ย
กูไม่ได้เล่นกูเอาจริง เงียบปากไปเลยนะแล้วก็รีบกินข้าวไปเลย
นี่
พี่แรม
อะไร
ใจเย็นก่อนครับ ดูนั่น
ลุงโบลี พาคุณวันชัยไปทำอะไร
พี่ฟ้าวไปอีแม่เพิ่นรออยู่น่ะ
ลุงบัวลี พาคุณวันชัยมาหาแม่ทองคำ ต้องมีอะไรแน่ๆ
เรื่องคอนโดน่ะดวงแขเล่าให้เธอฟังหรอไป
เล่าแล้วครับแม่
แต่เธอคิดจังใดล่ะ แม่เฮ็ดถูกบอก ที่มายอมซื้อคอนโดให้เดือนงาม
แม่ทองคำเฮ็ดถูกแล้วครับ ถึงเดือนงามจะไปอยู่คอนโดปัญหามันก็บ่จบหรอกครับแม่เพราะต้นเหตุ ของปัญหาทั้งเบิดในบ้านเขาเนี่ย มันเกิดขึ้นจากผมครับแม่ ถ้าผมเอาเด็กน้อยมาให้ดวงแขเลี้ยง บ้านเขาคือจะบ่วุ่นวายแบบนี้หรอกครับ
เธอก็ฮู้ตัวดี แต่เธอจะเฮ็ดจังได เด็กน้อยผู้นี้น่ะแทนที่จะเฮ็ดให้ความสุขกับดวงแข ดวงแขต้องมานั่งทุกข์ต้องมาไห้อยู่นี่น่ะ
ลุงว่าเขาบอกความจริงกับหนูเดินงามดีบอกคุณวันชัยอย่างน้อยเขาจะได้รู้ว่าเขามาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วนั่งอาจปรับตัวขึ้นดีเด้ ลุงว่านั่น
แม่ก็เห็นตามบัวลี่ แต่คนที่สิเว้าความจริงได้ก็คือเจ้าผู้เดียวนั่นแหละ
ครับแม่ แต่ ผมขอเวลาอีกจักหน่อยได้ปะครับแม่
สินานปานใด
อาทิตย์หน้า เป็นวันเกิดของเดือนงามครับแม่ผมตั้งใจจะจัดวันเกิดให้เดือนงามครับผมอยากให้เขามีความสุขแล้วหลังจากวันเกิดผมจะเป็นคนบอกความจริงกับดวงแขแล้วกับเดือนงามเองครับแม่
เอาตามนั้น หลังวันเกิดเดือนงามเสร็จเรียบร้อยเจ้าต้องจัดการเรื่องนี้ให้จบ
ครับแม่
อีแก่ทองคำ มึงคิดว่ากูจะปล่อยให้มึงมีชีวิตอยู่ เพื่อมาทำลายชีวิตของลูกสาวกูอย่างนั้นเหรอ ก่อนวันเกิดเดือนงาม จะต้องเป็นวันตายของมึง
ใจเย็นนะครับพี่แรม
บอม สารพิษที่พี่สั่งให้ผมซื้อเมื่อไหร่จะได้สักที
เขาบอกว่าจะส่งให้วันนี้นะครับ
แล้วบอมใช้ชื่อใครเป็นคนสั่งซื้อ
คุณวันชัย ตามที่พี่แรมสั่งเลยครับ
ดีมากบอม
แต่ว่า สารพิษขวดเก่ายังไม่หมดเลยนะครับพี่แรมทำไมพี่แรมต้องสั่งซื้อขวดใหม่
ขวดเก่า มันมีรอยนิ้วมือของเราสองคนแล้ว แต่ขวดใหม่นี้ จะมีแค่รอยนิ้วมือของฆาตกร คนที่ฆ่าแม่ทองคำเท่านั้น
ตุงลุงตุงลุงตุงลุงตุงตำบักฮุงลงแข้งลงขาใส่ตอนปลาร้าถึงใจแห้งแห้งแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งตำซั่วตำแตงตำทั่วกะดีโปรตีนชั้นดีมี